เหมือนทางไปของนกในอากาศ พระพุทธภาษิต เยสั่งสันนิจโย นทิเยปริญญาตโภชนา สุญญโตอนิมิตโตจะ วิโมโคเยสะโคจเร อากาเสวะสกุลตานังคติเตสั่งลุรุนวยา ความว่า ท่านผู้ใดไม่มีการสั่งสม กำหนดรู้โภชนะดีแล้ว มีสุญญตวิโมกข์และอนิมิตตวิโมกข์เป็นโคจร คือทางดำเนิน คติคือทางไปของท่านผู้นั้น อันบุคคลอื่นตามได้ยาก เหมือนทางไปของนกในอากาศฉะนั้น อธิบายความ การสั่งสมนั้นมีสองอย่างคือ การสั่งสมกรรม กัมมสันนิจโย หนึ่ง การสั่งสมปัจจัย ปัจจยสันนิจโยหนึ่ง การสั่งสมกุศลกรรมและอกุศลกรรม เรียกว่าการสั่งสมกรรม บุคคลสั่งสมกรรมชั่วไว้มากย่อมได้รับผลเป็นทุกข์ ผู้สั่งสมกรรมดีไว้มากย่อมได้รับผลเป็นสุขเป็นความชื่นใจ โภชนะ คืออาหารที่บริโภค การกำหนดรู้โภชนะนั้นด้วยปริญญาสามคือญาตปริญญาตีรณปริญญาและปหานปริญญา ญาตปริญญานั้นคือกำหนดรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ว่าสิ่งนี้คืออาหาร นี่คือรูป เป็นการทำความรู้ไว้ในเบื้องต้นก่อน รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแก่เราแล้วณบัดนี้ เบื้องแรกให้รู้จักสิ่งนั้นโดยแจ่มแจ้งก่อน ตีรณปริญญานั้น หมายถึงความรู้ที่เกิดจากการพิจารณาถึงเหตุและผลของสิ่งนั้นๆเช่นพิจารณาเห็นอาหารโดยเป็นของปฏิกูลทั้งในขณะบริโภค อยู่ในปากในท้องและกากอาหารที่ถ่ายออกมาเป็นอุจจาระยิ่งปฏิกูลอย่างยิ่ง ปหานปริญญา หมายถึงการกำหนดรู้ด้วยการละเสีย คือเมื่อได้เห็นความ ปฏิกูลต่างๆด้วยตีรณปริญญาแล้ว ก็ถอนความกำหนัดพอใจในอาหาร ละความเพลินในอาหารบริโภคเพียงสักแต่ว่าบริโภคให้ชีวิตดำเนินไปได้ เหมือนให้น้ำมันแก่รถ ให้น้ำมันหยอดเครื่องแก่เครื่องยนต์เพื่อให้มันทำงานได้ต่อไป อาการนี้เรียกว่าปหานปริญญา กล่าวถึงวิโมกข์ท่านแสดงไว้สามอย่างคือ สุญญตวิโมกข์หนึ่ง อนิมิตวิโมกข์หนึ่ง อัปปนิหิตวิโมกข์หนึ่ง แปลว่าหลุดพ้นโดยความว่าง หลุดพ้นโดยไม่มีเครื่องหมาย หลุดพ้นโดยตั้งอยู่ไม่ได้ตามลำดับ วิโมกข์ทั้งสามนี้เป็นชื่อหรือไวยพจน์ของพระนิพพานทั้งสิ้นเป็นแต่ชื่อต่างออกไป เหมือนคนคนเดียวทำหน้าที่หลายอย่าง เรียกชื่อตามตำแหน่งที่ทำต่างออกไป อันหนึ่งแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมีพระนามอันเป็นไวยพจน์หลายประการ เช่นพระตถาคต พระผู้มีพระภาคพระพุทธ พระศากยมุนีเป็นต้น พระนิพพานท่านเรียกว่าสุญญตวิโมกข์เพราะศูนย์จากราคะ โทสะและโมหะ ท่านเรียกว่าอนิมิตวิโมกข์เพราะไม่มีราคะโทสะและโมหะเป็นเครื่องหมาย ท่านเรียกว่า อัปปนิหิตวิโมกข์เพราะราคะโทสะและโมหะตั้งอยู่ไม่ได้ คติคือทางไปของท่านผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติคือไม่มีการสั่งสม กำหนดรู้อาหารด้วยปริญญาสามและมีวิโมกข์สามดังกล่าวแล้ว เป็นคติที่ตามได้ยากเหมือนการไปของนกในอากาศหารอยเท้าไม่ได้ พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณวัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเพลัทธศีสะเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ พระเถระรูปนี้เป็นผู้มักน้อยสันโดษอย่างยิ่ง และเห็นว่าการออกแสวงหาอาหารบิณฑบาตทุกวันเป็นความลำบาก จึงเที่ยวบิณฑบาตข้าวตาก นำมาเก็บไว้ในที่อยู่ของท่าน ด้วยตั้งใจว่า เมื่อร่างกายต้องการอาหารก็จะฉันข้าวตากนั้น และท่านก็ได้ทำเช่นนั้น ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปในการเข้าฌานสมาบัติ ภิกษุทั้งหลายรู้เรื่องนั้นแล้วติเตียนท่านว่าเป็นผู้สั่งสมอาหารไว้ฉันไม่ควรแก่สมณะ พระศาสดาทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุสั่งสมอาหารไว้ฉัน แต่ไม่ได้ทรงตำหนิพระเพลัทธศีสะทรงประกาศว่า พระเพลัทธศีสะไม่มีโทษเพราะการเก็บอาหารของท่านเป็นเจตนาด้วยแห่งความมักน้อยสันโดษ พระศาสดาทรงอาศัยเหตุนี้ตรัสพระพุทธภาษิตว่า เยสั่งสนิจโยโหนัตถิเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ตามเรื่องนี้จะเห็นว่า เจตนามีความสำคัญในการกระทำเพียงใด การกระทำอย่างเดียวกันคนหนึ่งอาจถูกตำหนิ เพราะมีเจตนาชั่ว แต่อีกคนหนึ่งไม่ถูกตำหนิเพราะมีเจตนาดี มีนักปรัชญาและนักจริยศาสตร์หลายท่านมีความเห็นว่า เราจะลงความเห็นการกระทำของคนว่าดีหรือไม่ดีนั้นก็สุดแล้วแต่เจตนาของเขา มัว ย้ำว่าเจตนาดี Goodwill นั่นเองคือตัวความดี พวกนักปรัชญาสาย Italian Idealism มีความเห็นว่าเจตนาทุกอย่าง เป็นการกระทำและการกระทำทุกอย่างเป็นเจตนา รวมความว่าการกระทำและเจตนานั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จริงอยู่คนบางคนอาจทำผิดด้วยเจตนาดี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่คนทั้งหลายก็มักให้อภัยในความผิดเช่นนั้น